พูดเร็วมึงอ่ะ
เอ้าไม่พูดอ่ะกู
ให้มึงพูดก่อน
กูก็ลองพูดอยู่แขกไปไหนวันนี้แขกไปไหน
อะไรไง วันนี้ไม่มีแขกเพราะว่าเราจะมาเป็นนางให้คำปรึกษากันวันนี้
ทำไม มีใครมาถามอะไรกูอีกหรือเปล่า
มีเราเราทิ้งคำถามเอาไว้
อ๋อเหรอ
เราทิ้งคำถามปลายเปิดเอาไว้
ว่า
เอ้ยถ้าแบบมีปัญหาอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องแบบความรักเรื่อง แอล จี บี ที ครอบครัวเพื่อนฝูงใดๆอะไรอย่างเงี้ยเออถามได้เพราะว่าอันนี้ก็
อ่า
แอล จี บี ที เนาะนี่ก็เดี๋ยวในอนาคตนี่ก็เป็น แอล จี บี ที เหมือนกัน แต่ <laughs> ก็คือไม่ได้เป็นเก้งนะเป็นกระเทยไปเลย
กำลัง เป็นทีเป็นทีเป็นทีไม่ใช่เป็นแอล
เป็น
จีบีเป็นทานเลย
เป็นทรานส์เลย ใช่ผ่ากีแต่ยังเก็บเจียวไว้
ใช่แล้วก็ทำนมเพิ่มอีกหนึ่งอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> เอียมีอย่างละนิด
เออทำแค่ตรงกลางพอ
<laughs> ดี
ซ้ายขวาเก็บไว้เหมือนเดิม
ถ้าเวลาใส่เสื้อเปิดกระดุมก็คือจะเห็นเห็นเนินนิดนึง
อ่าจะได้พุ่งพุ่ง พุ่ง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 
อ่ะ
อ่ะยังไงที่วันนี้กูต้องทำอะไรบ้างเอาจริงๆวันนี้เทปนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็ เทปนี้เนี่ยรู้รู้มาแค่นิดเดียวว่า
ว่ายังไงบ้าง
ว่าเราจะมีคำถามมาแล้วมามาให้เราให้คำปรึกษาก็อ่ะคำถามแรกมาเลยดีกว่าเดี๋ยวให้น้องอ่านมาให้ฟัง
โอเค โอเค
ได้ กว่าหนึ่งร้อยคำถามเดี๋ยวจะคัดเอา
หนึ่งร้อยคำถามเลยเหรอนี่คำถามนางงามป่ะ อ่าอแมนด้าหนึ่ง
นางงาม
อ่าอ่าเอาแบบ soft ๆก่อนเวลาแฟนโกรธน้อยใจอารมณ์สวิงสวิงพี่พี่มีวิธีจัดการอย่างไรคะให้แฟนอารมณ์ดีขึ้น เอาเลยเหรอ
คำถามแรกเลยเหรอ มึงเอาตั้งแต่แรกเลยเหรอ
อ่ะคำถามแรกอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาตอบดีๆอันนี้เขาบอกไหมว่าคนถามเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อผัวนางอารมณ์สวิง
เป็นกูกูจะปล่อยเพราะว่ากูเป็นผู้ชายไง
อ่าฮะ
กูรู้ว่าถ้าเกิดกูแบบรำคาญรำคาญอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมายุ่งเยอะสำหรับกูนะไม่ต้องมายุ่งเยอะ
อืม
ให้กูได้ไปทำอะไรมีสเปซของตัวเองทำนู่นทำนี่เดี๋ยวมันก็กลับไปเหมือนเดิมตามปกติ
อืม จริงนี่นี่ก็เป็นเหมือนกันนะในในมุมของการที่เป็นผู้ชายพูดนะเวลาที่เราอารมณ์เสียอยู่เนี่ยเราก็จะหมีกินผึ้งอ่ะมึงเหี้ยหาอะไรมาก็คือฟึดฟัดไปหมดเพราะงั้นเนี่ยไม่ได้โกรธแฟนด้วย
อ่า
คือวันนี้อาจจะอารมณ์เสียจากทำไมของสั่งมายังไม่มาส่งอะไรก็ว่ากันไปแต่แฟนแค่ทักมาตอนนั้นพอดีอย่าเพิ่งมายุ่งได้ปะ
อะไรอย่างนั้นก็เป็นไปได้ เออใช่มันก็อาจจะฟึดฟัดได้
เออ มันก็กลายเป็นตีโพยตีพายไปอันนั้นอันนั้นคือนิสัยที่
อันนี้คือส่วนตัว
อันนี้คือนิสัยของผู้ชายที่ก็ไม่ดีเหมือนกันคือถ้าถ้าถ้าปรับนิสัยตรงนี้ได้ก็ควรปรับแต่ของคนที่จะเข้ามาหาคนที่อารมณ์สวิงอยู่อะปล่อยให้เขาไปเย็นก่อน
อ่า แต่อันอันนี้คือสำหรับผมกับคุณโยชินะครับมันจะมีอาจจะอาจจะมีผู้ชายบอกว่าไม่ผมเป็นแบบผมสวิงเพื่อที่จะให้เขาเรียกร้องความสนใจให้เขามาหาผมผมหน่อย
โย อ่ะเป็นประเด็นที่ถูกต้องเพราะว่าอารมณ์สวิงโมโหหงุดหงิดจากเรื่องอื่นโอเคปล่อยให้เขาไปอารมณ์เย็นเดี๋ยวเขาไปฟังเพลงอะไรของเขาหรือเขาหาเองแต่ถ้าสมมุติว่าเขาหงุดหงิดเราอยู่ถ้าอันเนี้ย
ตรงนั้น อ่า แต่ถ้าอยู่เฉยๆแล้วก็ แล้วแล้วมึงก็ปล่อยไปเลย
ถ้าอันเนี้ยปล่อยไปเลยไม่ได้นะ
ก็ไปเลยนะ
ใช่อันนี้ปล่อยไปเลยกลายเป็นว่า
ก็ไปเลย
ปัญหาแม่งจะยิ่งแบบสุมไปตรงนั้นแล้วกลายเป็นไม่ยิ่งไม่เคลียร์
อ่าเราต้องเป็นหมอเป็นหมอดูก่อนเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นอะไรเราจะได้ไปจับทางถูก
เขาอึมครึม เดี๋ยว
อย่างแรก
ไม่
อย่างแรกมึงต้องรู้ก่อน
ไม่มีประโยชน์เลยครับ
ไม่งั้นมึงจะไปรู้ได้ไงแบบไอ้เหี้ย
คือ
อยากหรือเปล่า
อ่ะ
อยากเอ๊ะเขาอยาก
เออเออเลี่ยนงุ่นเลี่ยนงุ่นหรือเปล่า
แต่ก็ไม่กล้าพูดหรือเปล่า
เลี่ยนแล้วก็ไม่พูดก็เอาเป็นว่าให้เราทำตัวเป็นพลังงานบวกเอาไว้คือไม่ต้องสดใสร่าเริงไม่ต้องเดินแบบแบบกระโดดเท้าไปไม่ต้องแต่แค่คือถ้าเขาอยากอยู่เฉยๆก็ให้เขาอยู่เฉยๆแต่เราก็เดินไปทักทายบ้างว่าเอ้ยแบบเป็นไงแบบมีอะไรให้ช่วยเปล่าเอาน้ำไหมประมาณนี้ได้
โอเค ผมมีรสนิยมที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งครับ คือชอบ threesome ช่วงโสดผมจะชอบหากิจกรรมแบบนี้ทำ
อ่ะ
แต่พอมีแฟนผมจะไม่ทำเลยนะครับ ด้วยความที่ชอบทำให้ผมไม่กล้ามีแฟน เพราะกลัวจะเสียความชอบตรงนี้ไป ทำไงดีครับ แล้วพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับกิจกรรมนี้ครับ
อันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน threesome เป็นผู้ชี้แจงนะครับ
เออ
<laughs>
ว่ายังไงครับคุณโยชิว่าไงครับผมไม่เคยครับไม่เคย
เป็นเรื่องใหม่กับโยมากเลยอะ
<laughs> ตาแข็งตาแข็งมาก อีดอกตาแข็งมาก
<laughs> เรื่องนี้เอาจริงๆว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคย threesome กับใครตอนโสด แต่แต่จะบอกว่าอันนี้มันเป็นรสนิยมที่แน่นอนอยู่แล้วว่าอ่ะเราเราเป็นเก้งเนาะเราก็จะรู้ว่าโอ้มันมันสนุกเหลือเกินมันหลายๆประตูปุ๊บมันสนุกเหลือเกินคือประตูเดียวมันเฉยๆอ่ะอันนี้ก็อันนี้คือคนคนบ้าคนบ้าเจียวอ่ะเนาะคิดซะว่า
ถามมึงก่อน ตื่นเต้น อันนี้คือเป็นความเขาเรียกว่าเป็นแฟนตาซี
คิดซะว่าคนเป็นคนที่แบบชอบชอบเรื่องแบบชอบเรื่องเจียวอะไรเงี้ยอ่ะเรา
ชอบเรื่องรูปร่าง
เจียวพูดไม่ได้เหรอแม่
พูดได้ เดี๋ยว
<laughs>
เงี้ยตูดได้เลย
เจียวเนี่ยพูดได้จูพูดได้แต่ถ้าพูดว่าเนี่ย
การ พูดอวัยวะเพศเถอะ
แล้วให้พูดว่าอะไรพูดว่าเลี้ยว เลี้ยวจุย
อ่ะต่ออ่ะ
อ่ะ อ่ะก็คือจะบอกว่าเคสเนี่ยโยรู้สึกว่ามันเหมือนกับประเภทผู้ชายที่ไม่อยากมีแฟนเพราะว่ายังสนุกไม่พอแค่นั้นเลยเปรียบเหมือนกันเพราะงั้นอ่ะวันหนึ่งที่เขา
อืม
enjoy ชีวิตมากๆเข้าเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ชีวิตเขาต้องการเขาอยากจะวันหนึ่งอยากจะมีเมียละก็เหมือนกันเหมือนกันกับกับน้องที่แบบถ้าน้องอยากจะ threesome อยากจะ threesome วันนี้ก็อย่าเพิ่งมีแฟนถ้านั่นคือความสุขที่ที่เราคิดว่ามันคุ้มค่านะ
ก็ถ้าสรุปง่ายๆก็คือต้องไปถามตัวเองก่อนว่า end goal ของเราคือการมีชีวิตคู่ที่ดีหรือว่า end goal ของเราคือเรื่องของ threesome เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอบตัวเองได้ว่าเราอยากมีชีวิตคู่ที่ดีก็ไปมีชีวิตคู่แล้วก็ไม่ต้อง threesome ซึ่งเราก็ไม่ทำอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยากจะ
อ๋อ
threesome ตอนนี้แล้วเราไม่ได้บอกว่าชีวิตเนี่ยผมไม่ได้อยากมีแฟนครับกะจะอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ถูกแล้วเหมือนกัน
คำถามต่อไปแม่
แล้วก็ติดเอดนะไอ้สัตว์
โอเคต่อไป
เอาเดี๋ยวนี้เขาไม่ติดเอดส์แล้วจ้ากินเพรพจ้า
เหรอกันได้ร้อยเหรอกันร้อยเหรอ
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้วิทยาการอันนี้ถ้าถ้าผมพูดผิดอะไรก็แนะนำผมได้นะคือวิทยาการก็คือกินเพรพกินเพรพกินทุกวันเนี่ยเพรพ P P R E P ยาเป็นเม็ดกินเพรพกินทุกวันจะลดการเสี่ยงการติดเอดส์ได้
คือยาใช่ไหม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่ต้องยังต้องใช้ถุงยางอยู่ไหม
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใช้ถุงยางเลย
ไม่ต้องด้วยเหรอ ต่อให้เราไปเจอคนที่ติดติดเอดส์
ก็ไม่ติด
จริงเหรอ
อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กิน
แบบใหม่ไอ้สัส
เพรพ ไปมีอะไรกับคนที่มีเชื้อ เอช ไอ วี อืมปุ๊บอุ้ยตายแล้วไม่ได้กิน เพรพ กินเป๊ป พี อี พี เป๊ปอันนี้ให้กินเดือนหนึ่งในเวลาตรงกันก็จะไม่ติดกินเดือนเดียว
กี่เดือน ติดทุกวัน
แต่ต้องกินทุกวันถ้าเรามีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าเรา
เคยกินเป๊ปไหม
ไม่เคยกินเพรปมาตลอด
เพราะเพราะกินเป๊ปตลอด
<laughs> ใช่
ทุกวันนี้ยังกินอยู่ไหม
กินทุกวันนี้คือกินอย่างกับแดกวิตามินนะ มึง
side effect มีมีไหม
เออถ้าใครที่
เพราะยังไงถ้าเราไม่งั้นคนกินไปทั้งชีวิตตลอดชีวิตมันไม่ได้ดิ
ถ้าคนเขาบอกว่าคนที่กิน เพรป เนี่ยก่อนกินก่อนจะเริ่มกินให้ไปเข้าคลินิกแล้วตรวจค่าตับค่าไตอืมว่าค่าตับค่าไตอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะสตาร์ทตรงนี้กินไปสามเดือนไปตรวจทีนึง
ว่ามันทำลายตับเยอะไหม
ว่า ว่ามันต่างไหมยังอยู่ในโซนที่ปกติอยู่หรือเปล่าใช่ถ้าปกติแล้วตรวจอีกหกเดือนอะไรเงี้ยถ้ายังอยู่ปกติแปลว่าคนเนี้ยกิน
ตับไหวไหม เอ้ยโอเคอยู่ไหม
เพรป ยังไงก็ไม่เป็นอะไร
ก็ไม่เอฟเฟกต์
ใช่
แต่มันจะมีคนที่กินแล้วเอฟเฟกต์ก็มี
ถ้าคนที่กินนานๆแล้วตับค่าตับมันเสียอย่างเงี้ยปุ๊บก็เขาก็จะให้
ค่าตับเสีย ลดลง
ลดลงไม่ให้กินตลอด
อ่าก็ไปพึ่งถุงยางแทน
อืม แต่เหมือนกับว่าวิทยาการในอนาคตเขาเหมือนกับเขาจะทำให้คือถ้าเป็นถ้ามี เอช ไอ วี ก็คือมันจะมีอะไรที่แบบฉีดแล้วก็หายไปเลยอ่ะนี่ก็ให้ความรู้นิดหน่อยมาคำถามต่อไปแม่
อ่าชายก็ชอบหญิงก็ชอบทอมก็ชอบเกย์ก็ชอบแบบนี้ผิดปกติไหมคะไม่ใช่ว่าเห็นใครก็ชอบนะ
ไม่ผิดเลยไม่อันนี้ชอบแบบเห็นว่าสวยงามหรือว่าชอบแบบชอบชอบเป็นแฟนอะไรเงี้ย
แต่
เออมัน
แต่ก็แต่กูว่าจะชอบแบบไหนอ่ะก็ก็ไม่ได้ผิดเรา
ไม่ผิด
เราก็เคยเจอแบบเพื่อนกูเป็นเป็นทอมเป็นแฟนกับคนที่เป็นกระเทย
แต่หายากนะเอาจริงๆหายาก
ทอมชอบทอมกันเองเป็นทอมทอมเกย์เคยเห็นเยอะแยะ
กระเทยกับผู้หญิงก็มี
อันนี้
กระเทยกับผู้หญิงก็มีใช่
อันนี้แบ่งเป็นว่าอย่างนี้เว้ยเกิดอารมณ์ทางเพศกับเพศไหนอย่างนี้ดีกว่าคือไอ้ชอบอะชอบชอบชอบนี่ก็ชอบชอบทุกคนชอบผู้ชายชอบผู้หญิงชอบทุกคนแต่ชอบเป็นเพื่อนแต่ถ้าอารมณ์ทางเพศชอบเพศไหนอย่างนั้นมากกว่าอันนี้คือไม่รู้ว่าคำถามมันคลุมเครือเนาะอืมถ้าชอบทุกคนไม่ไม่แปลกแต่ถ้ามีอารมณ์ทางเพศกับทุกเพศเลย
อืม
อันนี้ก็เก๋ดีเหมือนกัน <laughs> ก็อยากทำให้ได้เหมือนกัน
แบบใหม่ แบบใหม่
<laughs> แบบสับ
อ่ะก็คือไม่แปลก
ก็คือ ผมเรื่อง gender เรื่องเพศเรื่องแม่งโคตรแบบ
อืม
สามารถชอบใครก็ได้
ได้ไหมเกิดอารมณ์ทางเพศได้กับทุกอย่างไหม
เออ ได้กับทุกอย่างไม่ติดที่สุด
ได้แล้วเหรอ
ได้หมด
กับเก้งก็ได้แล้วเหรอ
ยกเว้นมึง เฮียมึงเฮียไปหน่อยครับผมต่อครับ
อยากมีแฟนเป็นฝรั่งค่ะไม่หมายความว่าชอบของใหญ่นะคะแต่เพื่อนก็ตราหน้าว่าเราชอบของใหญ่เศร้ามาก
เอาก็เหมือนโยดิไม่ใช่แค่น้องครับน้องต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่แค่น้องครับพี่ก็ด้วย
ไม่ อืมก็แบบอยากได้แบบของใหญ่อย่างเงี้ยแบบ
ฝรั่งไม่ได้อาจจะไม่ใหญ่ก็ได้
เออมีเคยเจอฝรั่งที่ไม่ใหญ่ปะ
จะบอกว่า อย่า เยอะแยะ
ใช่ไหมเพียบ
ฝรั่งไม่ใหญ่ก็มี
อืม
แล้วก็
คนชอบคิดไปเอง
เอเชียที่มาหือมาก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเหมารวมอ่ะเป็นการเหมารวมที่
อืม อ่าโอเค
อ่ะอย่างน้อย
the average
แต่แต่ก็คิดว่า average ทั่วไปอ่ะฝรั่งก็จะมีไซส์ที่ใหญ่กว่าก็ถ้าชอบฝรั่งคือเอาจริงๆนะคำถามอ่ะมันไม่สัมพันธ์กันคืออยากจะชอบฝรั่งแต่กลัวเพื่อนล้อว่าของใหญ่
ใหญ่กว่า
เพื่อนชอบล้อ
การที่แบบบอกว่าหวายมึงแฟนมึงเจียวใหญ่แฟนมึงเยอะใหญ่กู happy นะ
อืม
ไม่เห็นจะล้อตรงไหนเลยไม่เห็นจะคิดว่าเป็นการล้อเลยเราต้องปรับทัศนคติของเราก่อนว่าหวายมึงชอบของใหญ่อ๋อแล้วผิดตรงไหนอ่ะก็ดีออก
ไม่แต่หรือหรือไม่เราก็ไปหลอกเพื่อนก็ได้ว่าไม่เพื่อนผัวกูไม่ได้ใหญ่ผัวกูแค่เป็นคนที่น่ารักที่นิสัยดี
กูเป็นกูของพวกนี้เขาต้องอวดกันแฟนกูนี่อูหูเท่านี้แน่
แต่ของกูอะเท่านี่ใหญ่กว่าเขาใหญ่กว่าผัวอีก
อ่ะต่อ
อีกคำถามหนึ่ง พอดีเรากับแฟนอยู่คอนโดเดียวกันค่ะ และอยู่กับเพื่อนด้วยแต่คนละห้อง
อืม
แล้วเราชอบมีอะไรกับแฟนบ่อยมาก ทำไงดีคะ
อืม
บางทีเสียงดังบ้าง ที่สำคัญกลัวเพื่อนมีอารมณ์ค่ะ เพราะเพื่อนชอบบ่นว่า
คือคำถามเนี่ย
ถ้าเกิดตอบแบบในวงเล่าก็บอกเอาไงลองเพื่อนดูดูไหมล่ะ
คือเหมือนกับว่าอยู่กับแฟนอยู่กับแฟนกันสองคนแล้วแต่ในในห้องในอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีเพื่อนอยู่ด้วยแล้วคือ
แต่คนละห้องกันไง
แล้วคืออีคู่เนี่ยก็ชอบแบบชอบชอบเย่ๆกันเหลือเกินไม่ไหวแล้วแล้วก็คือแบบเสียงดังด้วยแล้วก็เพื่อนก็ชอบมาบ่นว่า
ฉันนี่อยู่กับผัวเออ
<laughs> ว่า ก็ถ้างั้นอ่ะก็ตรงประเด็นไปเลยนะถามเพื่อนไหมว่ามึง
ไปหาผัวไม่ไปหาเมียมา
มึง มึงพอพวกพวกเราเย่ๆกันเหรอเพราะบางทีอ่ะคนไทยอ่ะชอบพูดอ้อมค้อมชอบไม่พูดตรงๆคำถามขอคำถามอีกทีสิคือทำยังไงดีเหรอ
ใช่ทำยังไงดี บางทีก็เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยไงที่สำคัญกลัวเพื่อนจะแบบมีอารมณ์เพราะเพื่อนชอบบ่นว่า
กูว่าคำถามเนี่ยแม่งไม่ต้องการคำคำตอบซะด้วยซ้ำคือแบบ
คำถามเนี้ยเหมือนเหมือนเปียกูอยู่อ่ะ
เหมือนเล่าเหมือนเล่าเหมือนเล่าให้กูฟัง
เหมือนเปียกูอยู่ว่าแบบว่ากูเย่เย่เยอะมากแล้วแบบแล้วเนี่ยเพื่อนกู
เย็ดอย่าเพิ่ง
หรือต้องลดเสียงไหมหรือว่ายังไง
ก็แบบก็
จริงๆแล้วก็ไม่ต้องก็ถ้าเพื่อนปล่อย ก็ปล่อย
ถ้าเพื่อนไม่รำคาญ
เพื่อนเอาได้
จะจะไปเอาเรื่องความเลี่ยนงุ่นของเพื่อนมาหนักใจทำไมวะ
ถ้าเพื่อนมีอารมณ์ก็ปล่อยปล่อยมีอารมณ์ไปดิเออ
เออแต่ทางที่ดีก็ควรจะต้องแบบคุยกับเพื่อนนิดนึงว่ามึงมึงมึงไม่ได้ชอบกูกับแฟนกูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เออคือถ้าเพื่อนแอบชอบในเกมเกมเปลี่ยนเลยนะ
ถ้า ถ้าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ชอบโอเคอ่ะมึงจะเกิดมึงจะมีอารมณ์อะไรก็เรื่องของ
คือถ้าเพื่อนชอบเราเนี่ย
เออถ้าเพื่อนไม่แต่เพื่อนอาจจะนอยว่าแบบมึงพาคนมาให้กูดูทุกวันเลยทั้งที่กูชอบมึงอะไรอย่างเงี้ย
มึง
เออ
อีเพื่อนนี่ก็ระทมใจเหมือนกันเนาะ
เฮีย
ก็สงสาร
ก็ช้ำเหมือนกันนะโอ้โหแบบนี่มันหนักกว่าซีรีส์แล้วมึงนี่มันคือแบบโอ้โหเรื่องคือแบบสุดยอด
ซีรีส์หนึ่ง
intense มากอ่ะเอาเป็นว่าไปถามเพื่อนก่อน
พี่โยชิพี่พิชคะหนูชอบ แอล จี บี ที คิว ค่ะทำยังไงดีคะไม่ได้อยากให้เขารู้นะคะแต่แต่ว่าชอบมากๆแต่ก็กลัวใจยังชอบในสเปซของตัวเองนะคะแต่ว่าก็เจ็บเองเหมือนกันคือน้องเป็นผู้หญิงไง
มีเยอะนะ
ไม่เห็นแปลกเลย
ชอบเก้ง
มีมีเยอะนะที่เป็นผู้หญิงแล้วชอบเก้ง
แต่กูว่ามันมันมีเกิดขึ้นแน่นอนมีเกิดขึ้นแน่นอน
แต่เนี่ยน้องบอกว่า
คือจะบอกว่ายากหรือง่ายแต่กูว่าเพราะว่าเราชอบเขาและเขาก็ชอบผู้ชาย
สุดท้ายแล้วก็เจ็บ ใช่
อืม
อ่ะเรื่องเนี่ยพี่ว่านะมันก็จะมีคนที่คบกันที่จิตใจจริงๆรักกันที่ความเป็นตัวตนของคนและเก้งสิ่งหนึ่งที่เก้งมีไม่ได้คือการมีลูกกับผู้หญิงอ่ะเอาเอาเป็นว่าอย่างนี้นะคือ
งอการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง
ไม่ไม่การมีลูกการมีลูกการมีครอบครัวถ้าเก้งคนนั้นอยากมีลูกและอยากจะให้ลูกแบบรักลูกมากๆอยากจะให้ลูกเติบโตมาด้วยดีถ้าเก้งคนที่มีทัศนคติอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า ถ้าวันหนึ่งเจอผู้หญิงที่เออเข้ากับเรามากๆแต่ไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศอะนะกับผู้หญิงที่ก็ชอบเก้งคนนี้มากๆแต่ก็สุดท้ายคือไม่ได้มีการสนองตัณหาเรื่องความเรื่องเพศกันอะก็อาจจะแต่งงานกันก็ได้เพราะว่ารักในตัวตนของแต่ละคนจริงๆแต่ตัดต้องตัดเรื่องเพศออกไปเลยนะเพราะงั้นอันเนี้ยคิดว่าสามารถเกิดความรักขึ้นมาได้แต่
จริงว่าจริงๆมันขึ้นเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าผู้หญิงชอบ แอล จี บี ที ซึ่งเป็นเกย์เกย์ก็ก็คือผู้ชายก็ back to basic ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงสองคนที่ชอบกันแล้วก็รักกันจะมีลูกก็ยังมีได้เลย
อืม
ก็ผู้ชายคนนั้นวันหนึ่งที่แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้านี้เป็นเกย์วันหนึ่งแต่งงานก็อาจจะก็อาจจะกลายเป็นผู้ชายเหมือนเดิมก็ก็เป็นได้
กูว่าอ่ะถ้ามันจะต้องมีการเย่ๆเพื่อให้เกิดลูกขึ้นมาก็ลองมีก็ได้
อืม
เราก็จะได้มีลูกแล้วมีลูกก็มีความสุขของเราไปตลอดชีวิตอืมก็เป็นไปได้เพราะงั้นไอเดียนี้ถามว่าไม่ได้ถึงกับเป็นไปไม่ได้แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ก็อาจจะยากนิดนึง
อืม เรื่องปกติ เยอะแยะ
เราเป็นเกย์แต่ไม่ได้แอ๊บนะครับ คือชอบเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายทำยังไงดีครับ ไม่กล้าบอกกลัวจะเสียเพื่อน
เนี่ยเป็นพวกแบบไม่กล้าบอกกลัวกลัวเสียพวกเสียเพื่อนเหมือนมึงไอ้เหี้ยตอนเป็น
ปัญหาแบบ ปัญหานี้แบบแบบ
ไม่รู้จะแนะนำยังไงอะ
ปัญหาโลกแตกเลยอ่ะคือเก้งทุกคนต้องเคยขุดหลุมฝังตัวเองเว้ย
แบบมึงก็ไม่กล้าพูดกับกับเพื่อนก็กลัวเพื่อนจะเปียเสียใจ
เก้งทุกคนรับประกันได้ต้องเคยชอบชายแท้แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงตอนเด็กๆกูก็ชอบเพื่อน
มึงชอบกูเปล่า
ชายแท้เบื่อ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 
โยมเงาเงาดีๆไม่ล้อไม่ล้อ
ฮะ
เพื่อนสนิทเลยป่ะที่ชอบ
สนิทตอน
เนี่ยกูเปล่าไม่ล้อไม่ล้อ
โอ้ยแม่พัก
<laughs>
<laughs> คือตอนเด็กๆจำได้เลยตอนนั้นม ห้ากลับมาจากอเมริกาเนาะแล้วเป็นรุ่นน้องม สี่แบบแล้วแบบเราเป็นฝ่ายแบบเข้าไปคุยด้วยนะแล้วก็ไอ้เรื่องอะไรพวกเนี้ยแบบสวรรค์ชอบเป็นใจให้บ้านอยู่ใกล้กันเออ
ไปรู้จักกันได้ยังไง
ที่โรงเรียนที่โรงอาหารเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือกู
เพราะว่ามันอยู่คนละชั้นกัน
กูกลับมาม ห้าใช่ไหมกูเรียนสายวิทย์ใช่ป่ะแล้วมันมีวิชาเคมีที่กูพลาดไปแบบทั้งปีม สี่เงี้ยครูเขาก็เลยบอกว่าไปยืมสมุดโน้ตรุ่นน้องม สี่มามาติวก็ได้กูก็เลือกไม่ได้เลือกคนที่ฉลาดสุดนะเลือกคนที่หล่อสุด
อืมโอเค
แล้วกูก็พุ่งเลยกูก็แบบว่าน้องๆพี่ต้องเรียนม สี่แบบวิชาเคมีอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ขอยืมของน้องหน่อยดิแล้วหลังจากนั้นได้ครับพี่น้องน่ารักน้องน่ารักเลยเอาว่าตอนเนี้ยไอ้น้องมันก็รู้ว่าเราชอบแต่เราไม่เคยไปมีอะไรกันกับน้องแล้วเราเราก็อยู่ในแบบอยู่ในขอบเขตของเราถามว่าเป็นเรื่องที่น่ารักน่ารักที่แบบที่กูไม่ได้เคยไปทำอะไรล่วงเกินเขาไง
น้องพูดว่า รู้แล้วรู้แล้วแต่กูไม่อยากรู้กูอยากรู้แล้วแล้วยังไงต่อแล้วมึงเข้าไปคุยกับน้องแล้วแล้วยังไงต่อเรื่องมันสานสัมพันธ์ยังไงต่อเอากลับบ้านด้วยกันอยู่อะไรอ่าอ่าแล้วไงต่อ
แล้วตามระเบียบมึงจะขอยืมสมุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้แล้วพอมันมีเรื่องสมุดมันมีอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีเรื่องการแบบขอยืมมาการเอาไปคืนการนัดเจอกันการอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ้าวบ้านอยู่ใกล้กันอ้าวเฮ้ยกลับพร้อมกันไหม
ใครพูดกลับพร้อมกันไหม
กูหมดเลย
<laughs> กลับพร้อมกันนี่คือใช้แท็กซี่คันเดียวกัน
ไม่เออเดินมาขึ้น บี ที เอส
ขึ้น บี ที เอส แล้วเป็นกูนะกูจะคิดว่าขึ้น บี ที เอส แล้วกลับพร้อมกันทำไมวะ
นี่แต่กูแต่กู
เออถ้าเกิดแบบนั่งแท็กซี่อ่ะมันต้องไปผ่านกูอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ้าวก็เหงาไงก็เราก็ไม่อยากเดินคนเดียวไงเราก็เหงาเหงาเราก็แบบว่าเออเพื่อนเพื่อนผู้ชายชายล้วนมันก็เดินกันเป็นกลุ่มหมดเราก็ต้องหาเพื่อนเดินของเราแล้ว
มึงไม่มีเพื่อนชื่อร่วมชั้นมึงเหรอวะ
แล้ว แล้วบางทีการชอบชายแท้มันจะชอบมีแบบเคี่ยหาอะไรนิดนึงที่แบบหยอดให้เก้งไปคิดอ่ะนึกออกป่ะอย่างเช่นบ้านเขาต้องลงสถานีพญาไทแ
บ้าง
อืม
ต่บ้านกูต้องลงสถานีราชเทวี
อืม
แต่เขาไม่ลงพญาไทเขาลงมาราชเทวีเพื่อที่จะเดินกับกูมาจนแบบจนใกล้ๆจะถึงบ้านกูแล้วเขาค่อยแยกเดินเข้าซอยเขาเนี่ย
อ๋อ
มันคือทำให้แบบมันทำให้กระเทยคิด
ก็เธอคิดแล้วเหรอ
กระเทยล้างรอแล้วตอนนี้
คิด
<laughs> ล้างล้างรอแล้ว
<laughs> คิดเลยแล้วแบบแล้วบางทีกูจำได้เลยบุปผาราตรีกูแบบว่าไปดูบุปผาราตรีกันไหมอะไรเงี้ย
เฮ้ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเป็นกูนะกูรู้เลยคนเนี้ยคิดไม่ดีกับกูคือแบบคิดเกินเลยคิดคิดมากกว่าเพื่อนแน่แน่นอน
แล้ว แล้วคำตอบคืออะไรไปดิ
ไปดิ อ่า
นะแต่สุดท้ายกูก็ขุดนานมากว่าแบบว่าเป็นหรือไม่เป็นว่าเป็นหรือไม่เป็นทำไมมันให้กำลังใจกูแปลกๆวะ
<laughs>
ไม่เป็นจ้าชายแท้สุดพลังจ้า
ก็คือมีเมีย
มีเมียสุดฤทธิ์เออก็ก็ดีไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กูคิดแล้วกูก็ยิ้มยิ้มกูก็แบบเป็นเรื่องที่แบบเออน่ารักดีตอน
อ่า
เคยบอกเขาปะ
ไม่เคยไม่กล้าเพราะว่ากลัวเสียเพื่อน <laughs> บอกก็คือบอกก็หน้าแหกเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้คือมันก็มีเมียไปแล้วถ้ารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นชายแท้หยุดหยุดเถอะไม่ต้องไม่ต้องไปบอกยกเว้นว่าเขามีกลิ่น
ไม่แต่เป็นกูเป็นกูกูกูบอกนะไม่รู้กูไม่รู้มึงคิดยังไงแต่กูว่าสำหรับตัวกูอะในมุมกูกูว่าถ้าไม่ได้รู้สึกว่าจะกลัวเสียเพื่อนแล้วเราอึดอัดอยู่อยู่อยู่ในใจอะก็บอกบอกไปก็ได้เพราะ
เออ
มึง
ว่าสมมติว่าเคสมึงกับกูอะ
อ่ะ
มึงมึงไม่บอกกูกูยังนึกในใจเลยว่าถ้ามึงบอกกูกูก็ปกติเหมือนเดิม
มึงก็ปกติเหมือนเดิมเหรอ
ใช่กูก็จะสามารถเดินออกจากห้องน้ำใส่กางเกงในโดดจะจากุซซี่เที่ยวหาด่าพ่อล่อแม่อะไรตามปกติได้ลงออนเซ็นอะไรได้ตามตามปกติแต่คนที่เป็น
มันจะมี
แอล จี บี ที อ่ะชอบคิดว่าผู้ชายจะเปลี่ยน
อืม
เมื่อที่รู้ว่าเขาเป็นเกย์หรือเป็น แอล จี บี ที
อันเนี้ยกูว่ามันมันเป็นเคสที่ชายหญิงก็มีอะเนาะคือเพื่อนแอบชอบเพื่อนนี่มันคือเรื่องเพื่อนแอบชอบเพื่อนไม่ใช่เรื่อง แอล จี บี ที ด้วยซ้ำมันคือเรื่องเพื่อนแอบชอบเพื่อนแล้วกลัว
ไม่แต่เขาเป็น แอล จี บี ทีไง
กลัวแต่สุดท้ายแล้วอะคอนเซปต์หลักของเรื่องเนี้ยมันคือเขาแอบชอบเพื่อนแล้วไม่รู้ว่าจะพูดดีหรือเปล่า
ก็ถ้าถ้าเกิดกล้าพูดเพื่อที่จะคัดความรู้สึกได้อะเพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งแบบโอ้ยอยากบอกโอ้ชอบจังเลยแล้วก็วนลูปอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็บอกแล้วก็คัดเลยถ้าเขา say yes ก็ yes
ก็กลัวกลัวเสียเพื่อนไงเพราะว่าถ้าเขา say no แล้วเกิด awkward ใส่กันถ้าเกิด
say no ก็ยังได้เป็นเพื่อนอยู่ไง
awkward ใส่กันก็เสียกันไปเลย
แต่เก็บไว้ก็กูว่าก็ไม่มีประโยชน์นึกออกไหม
ตกลงว่าบอกใช่ไหม
บอกสิเฮียรอเฮียอะไรล่ะ
<laughs> ไม่ตกลงว่าบอกก็คือควรจะบอกเพื่อนผู้ชายของเรานั่นแหละบอกไปเลยว่า
เป็นกูกูบอกไม่แต่มึงไม่บอกก็เป็นเวของมึงกูว่ามันมันไม่ได้มีผิดมันไม่มีถูกเว้ยมันมันแล้วมันแล้วแต่
ว่าชอบ กูกูรู้สึกว่าถ้าเป็นเราอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าบอกไปอ่ะแม่งก็เป็นชายแท้อยู่ดีบอกไปให้มัน hurt ตัวเองทำไมสู้ไม่ต้องบอกแล้วเราค่อยๆค่อยๆเออไม่อารมณ์ตรงนั้นอ่ะให้มันค่อยๆหายไปแล้วเราค่อยไปหาคนใหม่แล้วเราคนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนก็ยังก็ยังสนิทเหมือนเดิมใช่ก็จะไม่เสียอะไรเลย
ขยับตัวเองออกมา อย่างอย่างนั้นก็ทำได้ อย่างนั้นอย่างนั้นก็ก็ก็ทำได้แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเป็นกูกูรู้สึกอึดอัดก็บอก
อืม อืมก็ได้ก็แล้วแต่คนอ่ะคำถามต่อไปแม่
คนนี้เขา inbox มานะคะ
อีบอกอีกแล้ว
inbox มาว่า
เขาอะมีแฟนอยู่แล้วเป็นเกย์
อ่า
แต่ว่ายังชอบดูหนังโป๊แล้วก็ยังชอบช่วยตัวเอง รักเมียนะแต่ว่ากลัวเมียจะน้อยใจว่าจะรู้สึกว่าเราไม่รักเขาหรือเปล่า
อ่าฮะ เรื่องเนี้ยเคยเคยเจอกับตัวเราเป็นคนชอบ
ชอบดู
ชอบเก็บหนังโป๊
อ่าเราชอบ
ชอบแบบชอบดูชอบโหลดไว้อะไรเงี้ยแล้วแฟนเก่าเคยถามบอกว่าเขาถามอย่างนี้เลยนะเป็นประเด็นเลยนะว่าเราชอบดูหนังโป๊ขนาดเนี้ยเราชอบแบบเรารักเขาแน่หรอหรือว่าเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะจะทิ้งเขาไปหาผู้ชายที่เด็กกว่าแล้วก็หุ่นดีกว่า
ที่เป็นไอเป็นไอเดียล
ใช่ จะให้เขาทำตัวมาเป็นเหมือนกับดาราหนังโป๊เขาทำให้ไม่ได้นะ
อืม
ซึ่งเราก็บอกว่าเขาบอกว่าเฮ้ยมันคนละเรื่องกันก็คืออยู่เป็นแฟนอยู่ว่าเป็นแฟนแต่นี่คือแฟนตาซีของไอมันก็คือแฟนตาซีของไอเออ
อันนั้นคือแต่ถามว่าผิดไหมที่เขาถามก็ก็ไม่ได้ผิดเขาก็มีสิทธิ์ถาม
ก็มีสิทธิ์ถามแต่เนี่ยจนจนถึงทุกวันนี้ก็ยังก็ยังไม่ได้แบบ
ยังไม่ได้ตอบคำถามยังไม่ตอบคำถามนั้นนะ
ยัง ยัง ยังไม่มีแบบจุดลงตัวของเรื่องนี้เลยอ่ะ
เออมันกูว่ามันความชอบก็คือความชอบอย่างที่โยบอกแต่ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงแต่ถ้าใคร
อ๋อ
merge ชีวิตจริงกับความชอบมาเจอกันได้ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นวะ
สมมตินะอันอันนี้อันนี้อันนี้กูขอถามเองนะแล้วถ้าสมมติว่าแฟนแฟนอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหสวยกรุบมากขนาดนั้นอย่างเงี้ย
ถามกูก็ได้ อืม
แล้วเราก็เลยดูดูหนังโป๊แฟนจะรู้สึกนอยไหมว่าแบบว่าหรือเพราะฉันไม่สวยเธอก็เลยไม่อยากมีอะไรกับฉันเธอก็เลยไปดูหนังโป๊
อือฮึ อ่ะงั้นถามตอบทีละเรื่องมีสิทธิ์น้อยไหมมีมีสิทธิ์น้อยผิดไหมที่ถามก็ไม่ได้ผิดเราผิดไหมที่ดูหนังโป๊ก็ไม่ได้ผิดเออแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดเรารักเขามากเราก็ต้องแบ่งแชร์ความต้องการกัน
ก็ไม่ได้ผิด อืม
เราก็ต้องแชร์กันด้วยคือไอคนที่ชอบดูเนี่ยก็ดูได้ตามปกติแต่ก็เกียร์สัก
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปให้แฟนด้วยเพราะ relationship มันก็ต้องตอบสนองทั้งสองอย่าง
อ่าเพราะว่าเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ sexual attract กันมาตั้งแต่แรกมันก็คงมาเป็นแฟนกันไม่ได้อะเนาะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออเพราะฉะนั้นโอเคก็เข้าใจแล้วอืมก็ปกติก็ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุ่มเทไปกับหนังโป๊หมดเลยก็ไม่ได้
ก็ปกติ เออแบ่งแบ่งมาบ้าง
แบ่งมาบ้าง
เออ
โอเคค่ะอันนี้ผู้ชายส่งมามีผู้ชายดูรายการเราด้วยนะแม่
เหรอ
เออ
เยอะแยะ
เยอะ
ใช่แท้เหรอ
มีมีคนคอมเมนต์เยอะมากว่าแบบว่า <clears throat> ผมเป็นชายแท้นะครับแต่ผมชอบดูรายการนี้มากเลยเปิดโลกผมมาก
เออเนี่ยเขาถามมาว่าผมเป็นชายแท้นะครับแต่ชอบมีอะไรกับกระเทยที่ยังไม่แปลงเพศ
อ่าฮะ
แล้วเขาวงเล็บมาด้วยว่าเขาชอบกินงู
งูดองอ่ะอันยองงูดอง
คิดไงเรื่องนี้
เขาว่าต่างประเทศเยอะที่ที่แบบว่าชอบเพราะเขาบอกว่าประเทศไทยคือประเทศที่ดังมากเรื่องแบบกระเทยมีงู
อืมแต่หลายคนสวยมากนะ
เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่ผิดมันเป็นแฟนตาซีของแต่ละคนอ่ะเออมันไม่ผิดมันคือดีเลยแล้วจริงๆนะสาวสองที่มีงูอ่ะสวยๆเยอะแยะเลยอ่ะต่อ
อืม โอเคแม่อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่พิชพี่โย
อือหือ
หนูเป็นเก้งนะคะเก้งรับคือตอนนี้หนูมีเอ่ออะไรกับผู้ชายคนหนึ่ง
อือหือ
ไม่เชิงแฟนค่ะแต่ก็ทำทุกอย่างเหมือนแฟนแต่หนูมารู้ทีหลังว่าเขามีเมียที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วหนูควรหยุดไหมคะ
ก็เหมือนละครอยู่นะ
มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกูเหมือนกูเคยได้ยิน
มีเยอะนะผู้ชายที่แบบที่บอกว่าโอ้มีเมียแล้วมีแฟนผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็
มีเยอะมีเยอะ
แอบพูดง่ายๆถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือแอบมากินกระเทยตลอดเวลา
อาจจะกระเทยหรือเก้งหรือ
แต่นี่เป็นเก้งเลย
ไม่รู้แล้วรู้แล้วคือก็คือแอบก็แอบมากินเก้ง
อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่รสนิยมแต่ ถ้าถามคำถามแรกว่าเออควรจะแบบไปต่อไหมเออ
ไม่แต่ถามคำถามแบบนี้เหมือนเหมือนสงสารว่าลากลากตัวเองเหมือนมึงบอกว่าขุดหลุมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่า คือยังไงต่อนะแล้ว
เหมือนแบบขุดหลุมไปไปเรื่อยๆรู้ว่ายิ่งมีไปเรื่อยๆเราก็ยิ่งมีความรู้สึกมากขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่า
แต่ reality ของผู้ชายคนนั้นก็คือมีครอบครัวแล้วมีแฟนอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ถ้าบอกว่า โอ้โห มันมากชอบมากก็
คือแบบถ้าสมมติผู้ชาย
ถ้าคุยแค่เรื่องเซ็กซ์อย่างเดียวนะ ไม่คุยเรื่องแบบ relationship ไม่คุยเรื่อง family ไม่คุยเรื่องมีอะไรในชีวิตร่วมกันต่อไปอะไรเงี้ยเซ็กซ์อย่างเดียวกูว่าถ้าไม่ได้รู้สึกว่าจะเอาตัวเองไปไปเจ็บทีหลังอ่ะก็ถ้าถ้าไหวก็ทำก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดไปเกี่ยวข้องเรื่องแย่งผัวแย่งเมียอันนี้ก็ไม่ควรละ
เนี่ยมันมันก็คือเรื่องนี้แหละมันก็คือเรื่องเรื่องการแย่งผัวแย่งเมียนี่แหละถ้าเราใจแข็งพอเรื่องแบบเรื่องอารมณ์เวลาที่มัน
มันเครื่องมันมันขึ้นมันขึ้น
เวเวลาที่มันแบบแห้งมากๆเวลาที่มันขาดเนี่ยมันก็อาจจะพานพาให้แบบตัดสินใจอะไรผิดๆได้เหมือนกัน
อืม
มันมันมีแรงปรารถนาอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใจแข็งพอก็แบบก็ค่อยๆพักหาคนอื่นเออจริงๆเรื่องเนี้ยง่ายที่สุดคือหาคนอื่นมันจะ distract ได้เร็วมากแล้วก็จะได้แบบมึงอย่ามายุ่งกับกูไปอยู่กับเมียมึงไปจบ
องแอปอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะ
เออใช่แล้วก็คนนี้ตัดไป
อืม
อืมยกเว้นว่าเยมันมากจริงๆ
ใช่อย่างที่กูบอกไงเขาแบบอยากอยากต่อจังเลยอะ
ไม่
ของดีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวดีๆที่เคยผ่านมาต้องพัก
เรื่องราวดี
แล้วผู้หญิงคนนั้นถ้ารู้เข้าเขาจะเป็นยังไง
ๆ ถ้าผู้หญิงอืม
คือ รู้เข้าก็ก็เซ็งแหละผู้หญิงก็คงเซ็งปากทีหนึ่ง
ก็คงงงแต่ก็ต้องดูว่าผู้หญิงคนนั้น คือผู้หญิงสามารถ react ได้หลายๆ way เลย เลิกก็ได้ยอมรับก็ได้
ใช่ อ่าแต่ยอมรับยอมรับในที่นี้หมายถึงว่ายอมรับว่า
และให้ไปและให้ทำต่อก็ก็ก็เป็นไปได้
ก็อาจจะมีถ้าสมมุติว่าผู้หญิงบางคนนี่นี่นี่มีเพื่อนมีเพื่อน
ก็อาจจะมี ออกได้ทุกทุกทุกหน้าเลยอะ
มีเพื่อนเป็นผู้หญิงที่ประมาณว่ายอมแล้วหลายๆอย่างคือเหมือนกับยอมแล้วว่าเออก็มีผัวแต่ก็คือแต่ไม่อยากมีอะไรกับผัวแล้วอ่ะเออแต่แต่ happy นะที่อยู่เป็นครอบครัวแล้วก็มีลูก happy เลี้ยงลูกแต่ไม่อยากมีอะไรแล้วคือไปเธอไปหาอะไรเย่ๆเถอะไปเออแต่แต่ฉันขี้เกียจอ่ะฉันขี้เกียจมีเซ็กกับเธอแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออก็มี
ฉันไม่สนใจตรงนี้แล้วเออ
มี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 
แต่ของพวกนี้มันก็เนาะ
ลองเริ่มเริ่มจากที่ไม่มี commit relationship ก่อนก็ได้
เออ
โอ้
เออ
ก็ที่พูดไปนะฮะตะกี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราหวังว่าจะได้ความรู้บ้าง
อืม
<laughs> ได้หลักการใช้ชีวิตบ้าง
ผิดบ้างก็ไปไปลงไอโย ทัวร์ลงไปลงไอโย
ถ้า ถ้าโยผิดบ้างก็ไปลงอีพีก็ไปด่า
ก็ถือว่ามาคุยกัน
เอาเป็นว่าถือว่ามาคุยกันแล้วถ้าใครที่แบบว่าเออมีปัญหาอะไรที่แบบว่าเอ้ยอยากจะให้อยากจะถามถ้าสมมติว่าการการที่พวกเราตอบคำถามรอบนี้แล้วมันเป็นประโยชน์กับน้องๆอย่างเงี้ยก็ใส่คำถามมาเรื่อยๆก็ได้นะเออคอมเมนต์มาเรื่อยๆก็ได้
ก็เป็นมา ใครไม่อยากไม่อยากเอ่อเผยตัวก็
พิษอย่าหาวพิษอย่าหาว
ใครหาว
พิษอย่าหาว
กูหาวแล้วกูยังไม่อ้าปากสักนิดเลยอะไร
มึงหาวอย่างเงี้ย
อะไรกูยิ้มกูมองกล้องอยู่
ไม่จะบอกว่าถ้าใครไม่อยากเผยตัวก็แบบ
เหี้ยอะไร
inbox เราก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาถามในรายการให้ได้
เหี้ย
เออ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 ก็ก็ inbox กันมาได้นะครับหรือว่ารอบหรือว่าอยากจะให้เราถามคำถามรอบหน้าเป็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องอะไรก็บอกก็ได้แนะนำมาก็ได้
จริงๆเราทำเราทำซูมไหมรับทำซูม
ก็ได้นะตอบให้คนทางบ้าน
ถามสด ถามสดคุยคุยสด
อ่ะลองลองส่งโปรไฟล์มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อไป
ส่งโปรไฟล์มาถ้าโปรไฟล์แนะนำตัวเองสิบ
เออ
แนะนำตัวเอง
บรรทัดน่าน่าจะน่าจะประมาณนี้
ได้เดี๋ยวถ้าน่าสนใจจะจะเชิญมาเลย
แนะนำตัวเองประมาณนี้
เล็กไปเปล่าตอนนี้ได้ไหม
สิบบรรทัด
คุณ
อ๋อ
ไอสัตว์สิบบรรทัดไอ้เหี้ยก็เดี๋ยวเจอเทปหน้ามีแขกรับเชิญเหมือนเดิมนะครับวันนี้
อืม
พักกันเฉยๆถือว่ามาคุยกับทางบ้านบ้างเราคุยกับ
อืม
ศิลปินดารา
ใช่
คน แอล จี บี ที มาเยอะแล้วก็เดี๋ยวเทปหน้ามีเหมือนเดิมนะครับก็ฝากห้าวเก้งไปด้วยกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe นะครับ
อืม ครับผม เราไว้เจอกันเทปหน้าครับ บ๊ายบาย
คือมันมีเพื่อนคนหนึ่งไปเที่ยวแบบเที่ยวอะไรเงี้ยตามหาดอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอฝรั่งคนหนึ่งแต่เพื่อนกูแต่งหญิงแล้วก็คุยกันเมากันแล้วก็สุดท้ายก็ไป
อ่าฮะ
end up ไอคนที่แต่งหญิงเนี่ยก็หวังว่าเราจะได้ไปชุดเล็กใส่ผู้ชายแต่พอไปถึงแล้วอ่ะผู้ชายอ่ะ
ริมหาดเหรอ มาชุดเล็กใส่
ขอชุดเล็กใส่และระหว่างชุดเล็กใส่เมียผู้ชายที่เป็นผู้หญิงอ่ะวิ่งมาไล่ <laughs> กูเลยแบบไอ้เชี่ย